สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เรามาดูกันค่ะ ก็มางานตลาดนัดวันอังคารค่ะ ตลาดนัดวันอังคารที่อำเภอพยุห์นะคะ อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ เรียบง่าย สบายสบาย ตามสไตล์กีฬานะคะ
รุ่นเรานี่แหละค่ะ ไปแบบเน้นสบาย
คนรอ คนรอ มื้อนี้ของบ่หลายค่ะ ของบ่หลาย ของบ่เยอะ ปกติจะเต็มหมดเลยเด้ ทางเนี้ย ของบ่หลายค่ะ ของบ่เยอะ บรรยากาศนะคะ
มันคนละโซน เป็นเก๋งอยู่นี่
<laughs> กางเกงเด็ก กางเกงเด็กประวัน
ไอ้นั่นของงานแบรนด์ งานแท้ค่ะ ขายตัวละ 80 บาท งานแท้เลยค่ะ ของอีก มันมีของรีวายอยู่ตัวหนึ่งค่ะ จักบาทจ้ะ 120 ค่ะ ลองสวมดูได้นะคะ ลองสวมดูได้ เอาไปปั่นใหม่
โอ้ย น่ารักจังเลย
นั่นเป็นชุด
แต่ว่ามันจะหัก
กระโปรง เป็นชุดกระโปรง
นี่ไง มันมีกระโปรงด้วย
นะคะ
น่ะ ใส่กระโปรงไหนสีข้างล่าง
น่ารัก เอาออกดูก็ได้ค่ะ
ประวันนั่นแหละเอาไปใส่
โอ้ย เราใส่ไม่ได้ มันจะขึ้นมาอยู่เทิง
มีซิปนะคะ เราไม่ต้องสวม
อันผู้ทวงเนี่ยข้างนี้
อันนี้เรียกว่าวันต้องใส่แบบนี้
นี่ เอามีซิปหลังด้วยนะ
ใหญ่ตอนนี้
นี่ใส่ได้
กางเกงเจเจนี่เด้ ร้านนี้อิง
จะเป็นทรงน่ารัก
มันแดงโพดเอกว่ะ
มันสวยนะคะ สวยนะ
สวยจัง
ประวันหัวขนาด ใส่ประมาณไหน
สวย
มันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ถ้าประมาณใส่ใช่ค่ะกระโปรงใส่เลกกิ้งข้างในไง
กระโปรงบ่นะ อื ม
เนี่ยมันจะเป็นชุดประมาณนี้
สวยไหม
ได้อยู่เด้อ เจ้า
ของใหม่นะคะเนี่ยยังไม่ได้ใส่เลย
เจ้า เจ้าตัวน้อย
แน
มั่นจะ
น้องสาวรับคำนะ
เจ้าตัวน้อยเจ้าตัวน้อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะ
ของใหม่ด้วยนะคะ
น้อยน้อย
นะ
ยังไม่ได้ใส่
เอาไปใส่ในรถไว้โลด
ประวัน ประวัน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 ซื้อทำไมซื้อทำไมเจ้าซื้อเจ้าข้อยบ่ได้บอกให้เจ้ามาไหว้ข้อย หันมาใหม่หันมาใหม่เอาไหว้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 ได้ไหว้ไหว้โอเคโอเคไหว้
อย่า
ดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมประวันค่ะประวันไหว้ป้านางแล้วค่ะ อ่ะป้าวัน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 
เออนี่ยังล่ะดูแท
สวัส้ดี FC ด้วยนะคะสวัสดี
FC เพิ่นสิเบื่อ
FC
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
FC พ่อพ่อแม่แม่
เออเว้าไปเว้าดังๆ
FC แฟนคลับ
เว้า
เอาถอยออกไปเนี่ยตี
<laughs> เว้ามันมีเพลงอยู่ข้อยให้เจ้าเว้า
มื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนี้ลากับมายางตลาดกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
อืม
ดำก็เอาที่ล่ะ
ประวันหาวเสย
มึงเหงื่อมันไหลเกือบเสือ
ประวันหาวเสย หาวเสยเด้อประวัน
ตัวจักบาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เสือว่าเอาบ่อิงเสืออันนี้มีหลายไป
เสื้อยืดเสื้อยืด
เสื้อยืดไหม
เสื้อยืดน่ารัก
เตรียมเรื่อง
เสื้อยืดน่ารัก
กางเกงยีน เสื้อยืดกางเกงยีน
ฟ้าเลื่อมแล้ว
เสื้อยืดกางเกงยีน
สวยน่ารัก เออนะ มานั่งมักสองสีนะงามงาม ดูดีดูดี
มันบ่ทันใจ
<laughs>
อันนี้จ้ะ
อืม
คือมันบ่ทันใจแม่
อืมนั่น
อันนี้จ้ะ
เออ มา
คือตัวน้อยๆนึง
นี่จะมายืนหาวอยู่ตลาดนัดประวันนี่เบิ่งบรรยากาศรอบๆด้วยค่ะดูบรรยากาศรอบๆดู ว่า เนี่ย คือจริงๆถ้ามานี่คือเคยมาถ้าบ่แม่นหน้าฝนนะแถวนี้สิเต็มเบิดเลยค่ะ ของเต็มหมดเลยแล้วก็จะมีของเล่นเด็กอยู่ตรงกลางนะคะ ของเล่นเด็กน้อยอยู่ตรงกลาง อันนี้ มาหาซื้อกับข้าวกับน้ำ ย่างเล่นตลาด เป็นความเป็น ซุมนี้มักซื้อเสื้อผ้าแฮงเด้ <laughs> เสื้อผ้าหลายแฮง <laughs> เสื้อผ้า โอ้ย จนจำบ่ได้เลยเด้
ต้องไปทองใหม่
เสื้อผ้าหลายหลายค่ะ เบิ่งบรรยากาศนะคะ ตลาดใกล้สิวายค่ะ เริ่มเก็บของแล้ว เพราะว่าตลาดนัดเนาะ เพิ่นสิบ่อยู่ค่ำอยู่ดึก เพิ่นสิขายบ่าย 3 เพิ่นเริ่มขายกันแล้วค่ะนะคะ ก็สิเป็นบรรยากาศแบบจั่งซี้ อ่ะ FC ขอถ่ายรูปกับน้องนะคะ นานๆ จะได้เห็นคนว่า เอ้า คือตาดี คือได้เห็นนะ ว่าอีหล่ามาย่างตลาดนัดนะคะ ก็เป็นเพราะอีหล่าเคยร้องเพลงอยู่นี่นะคะ เคยมาร้องกับพ่อไก่อยู่เนี่ยค่ะ เคยมาขอร้องเพลงนะคะ ก็แบบเนี้ยค่ะ ไป เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับแล้วค่ะ เพราะว่าได้เวลาแล้วค่ะ
ขายดีเนาะ
ไม่เป็นสาวแล้วนะเรา
นี่หอมหอม
ยามาให้ดม
ปีโป้
กินนี่ก็ได้จ้ะ
โอ้ย อันนี้
สองขวดอร่อย เท่าไหร่จ้ะ
อร่อย
360
แคนตาลูป
ไออันฟักเขาแม่แม่ยายาฟัก
บอก
อ่ะไปน้ำหอมเทสีนะคะ
คือแคนตาลูป ไม่ มันมีอีกอันหนึ่งนะที่กลิ่นหอม
มอชิโน่
กิน
ป้านาง ป้านางใส่ของมอชิโน่ค่ะ เป็นเจ้าประจำนะ เป็นเจ้าประจำ
เออ อันนี้ล่ะ
มาทีไรก็จะ
ตัวนี้เข้มข้นค่ะแม่
ซื้อแต่นำเพิ่นนะคะ
แม่เอาหัวรุ่นเจ้าบาท
เจ้าประจำ
100 จ้ะ
จ้า เดี๋ยวนะ
มา
ปวดหัวนำผู้เฒ่า
มีแต่น้ำหอมเต็มอยู่ ใส่อันหน่อยหนึ่งบ่ดีก็เอา ที่แท้มันก็หอมอยู่ใด แต่เฮาใส่ดูๆ มันก็เซาหอมเนาะ มันขุ่นเนาะ
เข้มข้นเลยแม่ ลองฉีดเบิ่งค่ะ จะหอมโดน
ผู้เฒ่าเลือก
หอมนาน หอมโดน หอม
อุ๋งอิ๋งว่าผู้เฒ่าเลือกน้ำหอม
อีหนูห้ามเอาไปอาบนะ
อุ๋งอิ๋งว่าผู้เฒ่าเลือกน้ำหอม
เพิ่นเปิดเพลงแล้ว
แม่ค้าบอกว่าอุ๋งอิ๋งกินข้าวโพดไหม แม่ค้าเอาข้าวโพดให้อีหล่าค่ะ น้ำใจแม่ค้านะคะ น้ำใจแม่ค้านะคะ เยี่ยมเลย สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ซื้อเป็ดพะโล้ ซื้อเป็ดพะโล้ แม่น้อยซื้อเป็ดพะโล้ค่ะ เดี๋ยวกลับเดินทางกลับนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำเด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ฝากติดตามเฟซบุ๊กป้านางด้วยนะคะ ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ มื้อนี้มาย่างตลาดนัดนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ